สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดกับพาพี่น้องนะคะ มาเบิงฮวกนะคะ มาเบิงลูกอ๊อดที่เฮาได้ปล่อยลงในบ่อดินไปประมาณมื้อหนึ่งนะคะ พี่น้อง ก็เลยพาพี่น้องเฮามาเบิงนะคะ พัฒนาการของลูกอ๊อดเนาะที่เฮาเอาลงไปในบ่อดินแล้วนะคะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดนะคะ พี่น้อง สิ่งที่เฮาอ่าคิดไว้นะคะ ว่ามันสิเป็นไปตามที่เฮาคิดแต่ว่าบ่แม่นเลยนะคะ พี่น้องคะ เอาลูกอ๊อดนะคะล็อตแรกนะคะ ที่ทำการเพาะขยายพันธุ์แล้วนะคะ ได้ประมาณแปดมื้อนะคะ แล้วก็เอาลงมาใส่บ่อดิน ผลปรากฏว่านะคะ พี่น้อง ลูกอ๊อดตายนะคะ ตายบ่ได้ตายน้อยๆนะคะ พี่น้อง อันนี้ตายเบิดเลยนะคะ กะเสียดายนะคะ แล้วก็บ่รู้จักสิแก้ไขจั่งใดนะคะ แต่ว่าก็คิดว่าอยู่แล้วนะคะ ว่าลูกอ๊อดล็อตแรกนี่มันมีความอ่อนแอนะคะ คือบางทีนะคะ มันแตกออกจากไข่อยู่ก็จริงนะคะ มันก็ปรับตัวบ่ทันเนาะนะคะ แล้วก็บวกกับว่าน้ำมันอาจจะเย็นจนเกินไปนะคะ หรือว่ามันร้อนจนเกินไปนะคะ พี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าอากาศมันก็ปรับเปลี่ยนตลอดนะคะ กลางคืนนี่ก็เย็นนะคะ บัดพอมากลางวันนี่ร้อนแรงนะคะ พี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นล็อตแรกนำนะคะ กบอาจจะบ่ค่อยแข็งแรงนะคะ บ่ค่อยสมบูรณ์ แล้วก็ถือว่ามันเป็นนอกฤดูกาลนำเนาะนะคะ ถ้าจะให้เว้าถึงตามความเป็นจริงนะคะ เอาลงไปได้แค่มื้อเดียวนะคะ พี่น้อง ผลปรากฏว่าทยอยตายนะคะ มื้อวานนี่ก็ตายบ่ทันเบิดนะคะ แต่ว่ามาฮอดมื้อนี้นี่ คือมาเบิ่งแล้วนี่ตายเบิดเลยนะคะ บ่รอดเลยนะคะ พี่น้อง แต่เสียดายแรงนะคะ เพราะว่าฮวกบ่อนี่บ่แม่นน้อยๆนะคะ ถ้ามันใหญ่นะคะ ได้หลายโลนะคะ พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้คือมันตายเนาะ ก็เสียดายมันนะคะ ก็บ่รู้จักสิแก้ปัญหาจั่งใดนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็คือปล่อยน้ำออกเนาะนะคะ ไหนๆมันก็ตายแล้ว เราก็สิทำการปล่อยน้ำออกนะคะ แล้วก็ให้บ่อมันแห้งไป เราก็เอา เอ่อ ล็อตใหม่เข้ามาปล่อยลงเลี้ยงเบิ่งนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็เป็นปัญหานะคะ ที่เกษตรกรต้อง พบเจอนะคะที่ผู้ใด เลี้ยงกบนะคะ อยู่กะสิคุ้นชินแล้วล่ะนะคะคือลูกอ๊อดนี่ก็ คุ้นชินแล้วนะคะพี่น้องแต่ว่าพี่น้องเกษตรกรรายใหม่นะคะที่เพิ่งเข้ามาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกอ๊อดการเลี้ยงกบนะคะพี่น้องกะ เบิ่งไว้ฟังไว้นะคะเป็นประสบการณ์นะคะพี่น้องแล้วก็ค่อยๆเฮ็ดแล้วก็ค่อยๆพัฒนาฝีมือไปนะคะประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวก็เป็นเองนะคะอันนี้ลูกอ๊อดถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วล่ะนะคะสำหรับลูกอ๊อดฟาร์มกบเองนะคะเพราะว่าเฮ็ดพบเห็นได้บ่อยนะคะการที่เฮาทำการเพาะขยายพันธุ์อยู่ตลอดตั้งแต่เริ่มเปิดฤดูกาลมาเนี่ยก็บ่แม่นว่าสิสมหวังทุกงวดนะคะพี่น้องอันนี้ต้องอธิบายให้พี่น้องเกษตรกรรายใหม่ที่เพิ่นเข้ามาศึกษาให้เฮาได้ได้ฟังนำกันนะคะ บ่ได้หมายความว่าประสบผลสำเร็จในทุกงวดนะคะก็สิมีตายแน่นะคะตายครึ่งหนึ่งยังครึ่งหนึ่งจั่งซี้นะคะเทื่อสิได้ขายให้พี่น้องเฮาได้เอาไปเลี้ยงเพื่อบริโภคในครอบครัว รวมถึงอ่าเอาไปเลี้ยงเพื่อจำหน่ายเป็นกบเนื้อนะคะพี่น้อง มันเหลือก็จั่งว่ามันยังนะคะพี่น้องมันเหลือจากตายนะคะก็จั่งถือว่ามันยังเนาะนะคะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะคะที่ ลูกอ๊อดได้มาถ่ายทอดให้พี่น้องเกษตรกรเฮานะคะทุกท่านได้ได้รับชมนะคะ แล้วก็ได้ เบิ่งไปนำกันนะคะศึกษาไปนำกันนะคะ อันนี้ ลูกอ๊อดว่าสาเหตุบ่ได้มีหยังมากมายนะคะนั่นก็คือการปรับเปลี่ยนของสภาพอากาศแล้วก็รวมไปถึงลูกอ๊อดเฮาบ่มีความแข็งแรงนำนะคะพี่น้องอันนี้ก็ฝากพิจารณานำนะคะ ลูกอ๊อดก็ขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมลูกอ๊อดฟาร์มกบมาโดยตลอดนะคะขอบคุณ ทุกกำลังใจนะคะแล้วก็พี่น้องเกษตรกรท่านใดที่มีความข้องใจหรือว่ามีความสนใจนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันได้นะคะหรือว่าถ้าท่านเพิ่งเข้ามาเบิ่งนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้นำนะคะท่านสิบ่ได้พลาด คลิปใหม่ๆนะคะที่ลูกอ๊อดลงไปในแต่ละมื้อนะคะเพื่อเป็นความรู้ให้กับท่านเนาะนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ